สวัสดีค่ะ เรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้ค่ะเช้านี้นะคะ ลมหนาวกำลังปานกลางจากจีนแผ่ลงมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้า และสัมผัสได้ไปถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ อุณหภูมิจะลดลงได้อีกนะคะ 1-2 องศา ส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนเป็นแห่งๆค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกนะคะ 1-2 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส และก็ยอดภูนะคะ มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ และสำหรับภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ประกอบกับร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อยู่บริเวณตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อยู่บริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ 2-4 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จากจีนอีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิจะลดลงนะคะ 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ และส่วนในช่วงวันที่ 5-7 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีนค่ะ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ไทยตอนบนนะคะ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส และมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ และสำหรับร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้นะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และสำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงนะคะนันแก บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มค่ะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในวันที่ 3 พฤศจิกายน และก็จะลดกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบ้านเรานะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย